รามเกียรติ์ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า นางวานรินชี้หนทาง ในขณะที่หนุมานกำลังจะก้าวเข้าไปในถ้ำตามลิงป่าที่ขนผลไม้เข้าไปนั้น ขุนกระบี่ก็นึกขึ้นได้ว่า อู้ไม่ได้ไม่ได้ หากเป็นวานอนเข้าไปเจรจา นางอาจรังเกียจที่จะคุยด้วย จะทำให้เสียเวลาราชการในพระนารายณ์เสียเปล่าๆ แล้วหนุมานจึงได้แปลงเป็นมนุษย์หนุ่มน้อย นี่คอยดูดีหน่อย แบบนี้เข้าไปเจรจากับผู้หญิงน่าจะง่ายขึ้น <laughs> ในทันทีที่มานพน้อยได้แลเห็นนางฟ้านั่งอยู่บนแท่น ก็ไม่อาจละสายตาไปจากนางได้ โอ้ช่างงดงามเหลือเกิน แล้วมานพน้อยก็ถามว่า แม่หญิงผู้ทรงโฉมนางเทวีมีนามกรชื่อใด ถิ่นฐานบ้านเมืองสุริยวงศ์พงอยู่ที่ใดหรือแม่หญิง เหตุใดจึงมาอยู่แต่ผู้เดียวในป่าแห่งนี้ โอ้หรือแม่หญิงเสียสมบัติพระสถานบริวารไพร่ฟ้าอาณาจักร โถแม่หญิงเอ๋ยเมื่อพี่ได้เห็นเจ้าก็ให้เพิ่มพูนความรักจำเริญตา นางวานรินนั้นหันมาตามเสียง ก็ได้พบกับมานพหนุ่มน้อยรูปงามดังเทวดาจึงได้คิดแปลกใจ
จักเป็นเทวาอารักษ์หรือไฉนหรือจักเป็นพระอินทร์อุ๊ยพระพรหมหรือองค์พระนารายณ์เอ๊ะหรือจักเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแกล้งแปลงกายมา จักมาลองใจข้ากระมังหนา
นางคิดไปก็สะเทินเขินอายแทบจะแทรกแผ่นดิน ในเมื่อนางไม่พูดไม่จา มานพน้อยจึงได้เอ่ยว่า แม่หญิงโฉมงาม เทวดานั้นดลใจให้พี่มาพบเจ้าในถ้ำทองแห่งนี้ พี่หวังจะฝากชีวิตไว้ร่วมห้องจนกว่าจะสิ้นชีวี ควรหรือจะนั่งนิ่งมิเมตตา อนิจจาเจ้าเคียดแค้นสิ่งใดพี่หรือน้องรักจึงไม่ดูดีดูหรือเดินหนีพี่ไปใหญ่นะน้องหญิง ได้โปรดปราณีผู้ที่อุตส่าห์บุกป่าฝ่าน้ำมาด้วยเถิด หันหน้ามาเจรจาให้พอได้ชุ่มชื่นใจบ้าง หากแม้นเจ้ามิกรุณา พี่นี้น่าจะม้วยชีวันเป็นแน่ นางวานรินได้ฟังมานพน้อยรำพันจึงได้คิดว่า
เฮ้อตั้งแต่ต้องคำสาปองค์อิศวรให้มาอยู่ในถ้ำนี้ถึงสามหมื่นปีก็มีแต่ความทุกข์แสนยากลำบากหาความสุขไม่ได้ อยู่มาแต่ผู้เดียวไม่เคยเห็นผู้ใดผ่านมาจู่ๆวันนี้ก็มียักษ์หนีพระศรองค์นารายณ์ผ่านมาเราก็คิดว่าจะได้พ้นโทษทันด้วยสมองค์การขององค์อิศวรแต่แล้วก็ เหตุไฉนจึงไม่เป็นวานอนที่ตามมาสังหารยักษ์แล้วจะทำเช่นไรดีหนอ เอานะครั้นไม่ถามให้รู้ความจะรู้เรื่องได้อย่างไร
เมื่อคิดตกแล้วนางวานรินจึงได้ถามว่า
เจ้ามาแต่ใดหรือจึงได้อุกอาจมาล่วงถามถึงวงพงนามมาทำลวนลามล่วงเลี้ยวโดยไม่เกรงใจกันข้านั้นจะเจรจาด้วยท่านไม่ได้ดอกเชิญท่านออกจากคูหานี้ไปเสียเถิดรู้ไปถึงไหนจักเป็นที่ติฉินเอาได้
หนุมานจึงเอ่ยว่าอนิจจาเทวีไม่มีเมตตาพี่นี้สงสัยจึงได้ไต่ถามไม่ใช่จากลวนลามไม่เกรงใจกันโธ่เอ๋ยเสียแรงบุกป่าฝ่าน้ำมาแทบตายก็เพราะว่ารักเจ้าจึงได้หมายมั่นเจาะจงมาหาหวังจะฝากไมตรีจิตร่วมชีวิตกันสองคนกับเจ้าในถ้ำทองแห่งนี้เห็นใจพี่บ้างเถิดอย่าไล่พี่ไปเลยหนาเจ้าว่าพลางหนุมานก็เดินตามนางไปเอาจะเดินหนีกันใหญ่เล่าแม่หญิงนางวานรินจึงเอ่ยว่า
เจ้านี่พูดจาน่าสงสัยที่ว่าตั้งใจบุกป่าฝ่าดงมานั้นเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ในคูหานี้ฮึ อย่ามาเสแสร้งแกล้งมุสาพาทีไหนว่าใครจะถามกระไรอย่างไรเล่าแล้วเหตุใดต้องเข้ามาจนใกล้หรือเห็นว่าข้าเป็นสตรีจึงได้มาทำข่มเหงไม่เกรงใจกัน เอาล่ะเจ้าต้องการถามสิ่งใดข้าจะบอกให้ตัวข้านี้ก็มีทุกข์มากมายอยู่แล้วจงอย่ามาทำและเลียมเช่นนี้ข้านี้ไม่ใช่คนสามัญเจ้าอย่าได้เข้ามา
หนุมานตอบว่าโอ้แม่หญิงผู้เป็นยอดเสน่หาขอดวงใจจงได้เมตตาตัวพี่นี้เป็นคนซื่อๆแม่หญิงอย่าได้ถือความเลยพี่นี้ถามดีๆไม่ได้คิดลวนลามหนาเจ้าแม่แม่เหตุใดเจ้าจึงมาถือโทษพี่ทั้งที่ยังไม่แจ้งกิจจาดูดูวาจาข่มขู่ขนาดนี้พี่ก็มิรู้จะคิดอ่านประการใดเลยทีเดียวไหนแม่หญิงเจ้าทุกข์ใจประการใดลองบอกพี่มาเถิดหากพี่มีวาสนาพอจะช่วยได้พี่ก็จะอาสาช่วยเหลือเจ้าเองแม่หญิงนางวานรินจึงตอบว่า
อืมแต่ละถ้อยคำฉันแต่งวาจาดังน้ำอมฤตแม้นข้าไม่รู้ทันก็เห็นจะตายใจที่ว่าจะช่วยข้านั้นข้าก็ขอบคุณแต่ข้อที่ว่าจะขอฝากไมตรีจิตนั้นคำนี้ท่านอย่าได้มาเจรจาที่ท่านใคร่รู้นักข้าก็จะบอกให้ก็ได้ว่าตัวข้านี้เป็นชาวฟ้ามีนามว่าวานรินข้าเคยเป็นข้าบาทขององค์อิศวรอยู่ที่เขาไกรลาดอ้าวรู้แล้วก็จงรีบไปเสียอย่ามาเซ้าซี้ให้ข้ารำคาญอีกอย่างนะหากความทราบถึงองค์อิศวรก็จะเป็นโทษใหญ่ถึงตัวท่านก็คงมิพ้นภัยจะพากันบรรลัยวายปราณกันหมด
มานพน้อยฟังแล้วจึงได้ยิ้มแล้วตอบว่าอ้าวแม่หญิงจักเล่าก็ไม่เล่าให้กระจ่างเป็นข้าองค์อิศวรแล้วอย่างไรต่อแล้วแม่หญิงเหตุไฉนจึงมาอยู่ที่เขาอังกาศนี้มิสถิตอยู่ที่เขาไกรลาดเล่า เอ๋หรือเจ้าเอาองค์อิศวรมาอ้างหวังจะข่มให้พี่เกรงพระอาญาหรือ แล้วสิ่งใดที่ทำให้เจ้าทุกข์ใจไม่เห็นเล่าให้ฟัง เจ้าจะยักยื่นเอื้อนคำไปทำไมกัน อย่ากังวลไปเลยเจ้า บอกพี่มาตามจริงเถิด พี่นี้จะช่วยให้สำเร็จทุกประการ นางวานรินจึงเอ่ยว่า
เอ้า เล่าให้ฟังตามจริงก็ได้ ข้านั้นน่ะเคยมีหน้าที่รักษาประทีปทองในห้องวิมานอลงกตบนเขาไกรลาศอยู่มาวันหนึ่ง พระสุรีท่านออกหมู่ดาบทและเทวา ทรงเสด็จนั่งสนทนาด้วยท่านอาจารย์นารอดผู้มีฌานแก่กล้าอยู่เป็นนาน ข้าจึงได้ไปคุยกับพวกนางฟ้าด้วยกัน ก็คุยเพลินไปหน่อย จนชวลาอาจจะกลับนั้นดับไป พระองค์ทรงเรียกหาข้าไม่ได้ จึงได้ส่งพิโรธและสาปให้ข้ามาอยู่ที่เขาอังกาศนี้ ข้าต้องอยู่ที่นี่นับแต่นั้น จนกว่าพระนารายณ์จะอวตารมาปราบยักษ์ในกรุงลงกา ต่อเมื่อองค์นารายณ์ใช้ให้กระบี่หนุมานตามวิรุณจำบังมา ก็ให้ข้านี้บอกทางให้ เมื่อนั้นแลตัวข้าจึงจะพ้นคำสาปของเจ้าโลกา
หนุมานจึงเอ่ยว่า <laughs> เป็นบุญของเราแล้วแม่หญิง เผอิญพระจักรีตรัสใช้ให้พี่มาตามยักษ์จึงได้มาพบกับเจ้าเข้า ทีนี้เจ้าก็จะพ้นคำสาปเสียที โธ่นี่ถ้าเจ้าบอกตั้งแต่แรก พี่ก็จะช่วยเจ้าไปนานแล้ว ตัวพี่นี้คือหนุมานทหารเอกขององค์นารายณ์ เจ้าจงบอกแต่ความจริงไปว่ายักษ์วิรุณจำบังเข้ามาที่นี่หรือไม่ นางวานรินนั้นไม่เชื่อคำของมานพน้อยผู้นี้
ลิ้นเอ้ยลิ้นลม คารมช่างประดิษฐ์ว่าจะให้ข้าเชื่อว่าท่านคือหนุมานหรือ โถรูปร่างอ่อนแอนเช่นนี้อย่ามาหลอกกันเสียให้ยาก ถึงข้าจะเป็นหญิงก็รู้เท่าทันท่านดอกหนา ไหนเล่ากุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้ว ที่ข้าเห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่วานอน แต่เป็นมนุษย์ มนุษย์ผู้ที่ฤทธิ์ที่ร้อนไม่รุ่งเรืองเสียด้วยสิ <laughs> ไม่น่าจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ แล้วท่านว่ากระไรนะจะไปล้างวิรุณจำบังหรือ <laughs> ข้าฟังแล้วไม่กลั้นยิ้มได้ โอ้ยกลัวแล้วยอดทหารชาญชัย เฮ้ยอย่ามาพูดเลย
หนุมานเอ่ยว่า แม่หญิงคนงาม แต่ละคำช่างเหน็บแนมเหลือเกิน เอ้า ก็เมื่อบอกไปด้วยความสัตย์ก็ไม่เชื่อกัน น้องหญิงเอ้ย อย่าเพิ่งเยาะเย้ยไปก่อน พี่กลัวว่าเจ้าจะมาอ้อนวอนพี่เหมือนนางบุษมาลีที่เมืองมายันนะสิ ว่าพลางมานพน้อยก็ยกมือขึ้นประนม แล้วร่ายเวทนิมิตกายเป็นวานอน มีเขี้ยวแก้วทั้งซ้ายขวา อีกทั้งกุณฑลขนเพชร พร้อมทั้งหาวเป็นดาวเป็นเดือนและตะวัน นางวานรินตกใจร้องกรีด ก้มหน้าใช้สองมือปิดตาด้วยความกลัวเพียงจะสิ้นสมประดี หนุมานพูดว่า น้องหญิงผู้เป็นยอดเสน่หา เจ้าเห็นกับตาแล้วหรือไม่ ก็พี่บอกแล้วอย่างไรเล่าว่าตัวเจ้านี้ พระอิศวรท่านประทานให้พี่ไว้เป็นรางวัลในการติดตามยักษ์ร้ายมา เจ้าจะว่าประการใด เอ้า เจ้ายังสงสัยประการใดหรือจึงได้ปิดหน้าปิดตาอยู่เช่นนั้นโธ่อย่าตกใจไปเลย จงดูให้ประจักษ์ตาเสียเถิด พี่ยังไม่ได้ทำฤทธิเดชอะไรดอกเจ้า ว่าพลางหนุมานก็ลูบหลังหยอกเย้า แกล้งจุมพิษนางวานรินแล้วก็คว้ามือของนางเอาไว้ นางสลัดมือออกพร้อมกับค้อนให้หนึ่งทีแล้วเอ่ยว่า
อ้าว ท่านเป็นทหารพระอวตาร ก็จงเร่งตามขุนยักษ์ไปเสียสิ อย่ามาเซ้าซี้ให้ขัดใจ
หนุมานตอบว่าโธ่ขับพี่เสียได้นะน้องรัก วาสนาเราเคยอยู่คู่กันมา เจ้าจงปราณีพี่บ้างเถิดนะแก้วตา หนุมานเอ่ยพลางก็ทำเจ้าชู้ และแล้วนางวานรินก็หลงไหลอิงแอบแนบชิดไปกับหนุมาน จนลืมความอาย ลืมความทุกข์ทรมานตลอดเวลาสามหมื่นปีที่ผ่านมา ลืมทั้งวิมานที่เขาไกรลาดและเพื่อนๆนางสวรรค์ เมื่อหนุมานได้เชยชมนางสวรรค์แล้ว จึงได้บอกกับนางว่าวานรินน้องจงชี้ทางบอกพี่ด้วยว่ายักษ์วิรุญจำบังนั้นหนีไปซ่อนอยู่ที่ตำบลไหน พี่จะต้องรีบตามไปล้างขุนยักษ์ตามพระบัญชาของพระศรีกร ส่วนน้องหญิงก็จงคอยอยู่ที่นี่ก่อน เมื่อจัดการตามพระบัญชาเรียบร้อยแล้ว พี่จะกลับมาหาเจ้า ขอเจ้าอย่าได้ร้อนใจไป พี่จะกลับมาส่งเจ้าคืนเขาไกรลาดในวันนี้ นางวานรินได้ฟังวาจาทหารเอกพระรามแล้วก็ถึงกับตะลึงนิ่งขึงไป นางไม่อาจเอ่ยสิ่งใดออกมาได้ ได้แต่สะอื้นให้กอดขาหนุมานเอาไว้ จนเมื่อนางคิดได้ว่า
จงระงับใจเสียเถิดวานริน ประเดี๋ยวเจ้าก็จะได้กลับไปมีความสุขที่เขาไกรลาดแล้ว
คิดได้ดังนี้นางจึงยกมือขวาขึ้นชี้บอกทาง
ท่านจงเร่งตามไปเถิด ยักษ์วิรุณจำบังนั้นได้ไปซ่อนกายอยู่ในฟองน้ำที่ทะเลสีทันดรทางทิศใต้ของเขาสัตพันธ์
หนุมานนั้นดีใจยิ่งนัก สวมกอดพร้อมทั้งจุมพิตรับขวัญนางวานริน แล้วจึงรีบออกจากถ้ำเหาะไปในทันใด หนุมานยืนอยู่ที่ริมฝั่งมหาชลธาร พิจารณาฟองน้ำทั้งหลายที่ลอยอยู่ในน้ำ เฮ้อฟองน้ำหนึ่งใหญ่ล้นพ้นประมาณ ลอยแน่นิ่งอยู่ในน้ำประหลาดกว่าฟองน้ำอื่นๆ เห็นที่ขุนยักษ์จักซ่อนกายอยู่ในฟองนี้ ว่าแล้วหนุมานก็นิมิตกายใหญ่เท่าพระพรหมมีสี่พักแปดกร แล้วฉวยคว้าฟองน้ำนั้นขึ้นมา
เฮ้ย อะไรกันนี่
วิรุณจำบังซึ่งจู่ๆเข้าไปอยู่ในมือของศัตรูก็ตกใจกลายกลับเป็นยักษ์แล้วหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดพร้อมทั้งกวัดแกว่งกระบองดั่งเปลวไฟเข้าต่อสู้หนุมานนั้นปักหลักยืนอยู่เหนือน้ำสู้กับขุนยักษ์จนน้ำในนทีสีทันดรกระชอกสะเทือนถึงเขาจักรวาล วิรุณจำบังได้ทีใช้เท้าซ้ายขึ้นเหยียบเข่าหนุมาน แล้วเงื้อคทาวุธฟาดลงมาถูกหนุมานจนจมลงไปในท้องน้ำ
เอ้ย น้อยน่ะถีบลงมาได้
หนุมานรีบผุดขึ้นเหนือน้ำแล้วชักตรีขึ้นกวัดแกว่งดังแสงไฟเข้าไล่ฟันวิรุณจำบัง ครั้นแย่งชิงกระบองมาได้ก็ใช้กระบองนั้นไล่ตีขุนยักษ์และยังไล่แทงซ้ำด้วยตรีจนวิรุณจำบังบาดเจ็บทั่วกาย เออ สิ้นทั้งอาวุธเจ็บปวดแทบมวยบรรลัยสุดฤทธิ์สุดคิดจะต่อกรกับขุนกระบี่เสียแล้ว แล้ววิรุณจำบังก็สะกดใจร่ายพระเวทด้วยเดชมนต์ขององค์พรหมบันดาลให้แผ่นน้ำแยกออกเป็นทางไปจนถึงแผ่นดินใต้น้ำทำให้วิรุณจำบังหนีไปซ่อนกายได้ วิรุณจำบังนั่งอยู่ในท้องสมุทรอันลึกสุดกว้างใหญ่ไพศาล ฝ่ายหนุมานก็รอคอยอยู่ที่เชิงเขาอัศกันอ้าวหายไปในท้องนาทีเลยมิเห็นผุดขึ้นมาชิงชัยกันต่อด้วยปรีชาอันว่องไวหนุมานจึงยกมือขึ้นประนมระลึกถึงคุณองค์อิศวรและองค์พระพายแล้วจึงกลั้นใจร่ายพระเวทบันดาลให้มีหางที่ยาวและใหญ่หย่อนควานลงไปที่ท้องมหาสมุทรแล้วม้วนเป็นวงล้อมรอบขุนยักษ์เอาไว้ จากนั้นก็ค่อยๆขยับให้แคบเข้ามาทุกทีทุกทีวิรุณจำบังเห็นว่าตนถูกหางวานรล้อมเอาไว้ก็ตกใจหน้าซีดตัวสั่นผุดลุกขึ้นวิ่งวุ่นกระเสือกกระสนหาทางออกแต่ก็ไม่พบเมื่อหนุมานใช้หางรวบกายขุนยักษ์เอาไว้จนได้ก็ดึงขึ้นเหนือน้ำแล้วใช้มือจับเท้ายักษ์ฟาดลงกับเหลี่ยมเขาอย่างรวดเร็ว จนสุดสิ้นชีวิตของวิรุณจำบัง ทางด้านเขาอังกาศนั้นนางวานรินกำลังรอคอยให้หนุมานกลับมาอย่างเป็นทุกข์และกระวนกระวายใจ
โธ่เอ๋ยตัวเรามาอยู่ในถ้ำแห่งนี้อยู่เป็นนาน ครั้นพบทหารของพระนารายณ์ก็คิดว่าจะพ้นโทษภัย นี่จนทินกรเลี้ยวลดลับเหลี่ยมเขาไปแล้วขุนกระบี่ก็ยังไม่กลับมาเสียที ผิดกับที่สัญญาไว้ เอ๊ะหรือจะไม่พบขุนยักษ์ ฮะ หรือสังหารขุนยักษ์แล้วกลับไปเฝ้าพระนารายณ์เสียแล้วอกเอ๋ยหากเป็นเช่นนั้น เห็นทีจึงไม่กลับมาแล้วกระมังหนา อย่าเลย เราต้องออกไปดูที่ปากถ้ำให้สิ้นสงสัย
นางวานรินออกมานั่งคอยหนุมานที่แผ่นศิลาหน้าถ้ำส่วนหนุมานซึ่งหิ้วเศียรวิรุณจำบังมาด้วยก็เหาะกลับมาถึงพอดี นางวานรินเห็นขุนกระบี่มาแต่ไกล ก็รีบเดินออกไปรับอย่างดีใจเป็นที่สุด หนุมานก็ดีใจที่เห็นนางจึงได้วางเศียรของวิรุญจำบังไว้ที่เชิงเขา แล้วจูงมือนางวานรินกลับเข้าไปในถ้ำ นางสวรรค์ถามว่า
เหตุใดท่านจึงกลับมาช้านัก น้องนี้ละห้อยคอยหาประหนึ่งว่าจะสิ้นชีวิต
หนุมานลูบหลังนางแล้วเอ่ยว่า แก้วตาของพี่ขออภัยเถิดหนาที่พี่กลับมาช้าไป นางวานรินจึงเข้าเรื่องว่า
บัดนี้ได้ราชการของพระอวตารแล้ว ท่านโปรดเมตตาส่งข้ากลับสวรรค์ ให้สิ้นทุกข์สิ้นร้อนในวันนี้เถิด
หนุมานยิ้มแล้วตอบว่า พี่ช่วยเจ้าแน่ๆ แล้วขุนกระบี่ก็เชยคางนางสวรรค์ แต่พี่จะต้องจากเจ้าเสียแล้ว ขอให้พี่ได้อิ่มใจเสียก่อนที่จะจากกันเถิด แล้วทั้งสองก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนแท่นที่นอนนั้น นางวานรินสะอื้นให้กับตักของหนุมาน
น้องจำจะต้องจากไปแล้ว ขอให้ท่านจงทำราชการให้ดี ให้ชนะหมู่ปัจจามิตรทั้งปวง
หนุมานรำพันว่า แม้มิเกรงองค์อิศวร พี่จะไม่ยอมพรากจากเจ้าเลย แล้วหนุมานก็อุ้มนางวานรินออกจากถ้ำ จากวันนี้พี่จะไม่ได้พบหน้าเจ้าอีกแล้ว ทั้งสองสะท้อนถอนใจ แล้วหนุมานก็โยนนางวานรินกลับขึ้นไปสถิตที่เขาไกรลาศด้วยกำลังฤทธี ทางด้านสมรภูมินั้น พระรามทรงได้เห็นว่าหุ่นผ้าพยนต์ทั้งยักษ์และม้าได้หายไป เหลือทิ้งไว้แต่ผ้าโพกและหอกของวิรุญจำบัง ก็ทรงรู้ได้ทันทีว่าหนุมานนั้นได้สังหารวิรุญจำบังสำเร็จแล้ว พระรามและพระลักษณ์จึงได้รอคอยการกลับมาของหนุมาน และไม่ช้าหนุมานก็หิ้วเศียรของวิรุญจำบังเหาะกลับมาถวายพระราม พระองค์ทรงกล่าวชมเชย แล้วทั้งหมดจึงได้พากันเลิกทัพกลับไปยังพลับพลา นางวานรินมีหน้าที่ดูแลประทีปชวลาบนเขาไกรลาศให้กับพระอิศวร แล้วชวลาคืออะไร มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ชวลาก็คือเครื่องตามประทีปแบบโบราณนะคะ ต่างจากตะเกียงตรงที่ชวลามีฐานเหมือนจานรอง และต่อตีนขาตั้งขึ้นรับดวงตะเกียงสูงขึ้นไปยาวมากค่ะ และที่ด้านบนก็ทำเป็นลักษณะชามก้นลึกนะคะสำหรับเอาไว้บรรจุน้ำมัน ซึ่งจะมีพวยสำหรับพาดไส้เอาไว้จุดตามไฟหลายพวยค่ะ อย่างชาวลาในภาพนี้นะคะก็คือชวลาห้าไส้ค่ะ ก็คือมีพวยอยู่ห้าแฉกสำหรับพาดไส้ห้าไส้ สว่างมากเลยเนอะ ในภาษาสันสกฤตจะออกเสียงว่าจวาลาซึ่งหมายถึงเปลวไฟนั่นเองค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ